ข้อ แปดจุดสอง ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศที่สัมพันธ์กับสินค้า ระบุคุณลักษณะของพื้นที่ในเรื่องธรณีวิทยา ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และอุทกศาสตร์นั้น ส่งผลหรือเชื่อมโยงต่อสินค้าอย่างไร จะเป็นส่วนหนึ่งของข้อ แปด รายละเอียดซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสินค้าที่ใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับแหล่งภูมิศาสตร์นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักของการเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เลยครับ ว่าพื้นที่กับสินค้ามีความเชื่อมโยงหรือสัมพันธ์กันในด้านใด อย่างไรบ้าง เรามาดูกันครับว่ามีวิธีการกรอกข้อมูลอย่างไร ให้บรรยายลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ชุดดิน ความชื้นสัมผัส หรือลักษณะอื่นๆ ของขอบเขตการผลิตสินค้าที่ขอขึ้นทะเบียนว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เรามาชมตัวอย่างการกรอกของสินค้าเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนกันนะครับ รายละเอียดดังนี้ ที่อำเภอโชคชัย ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดนครราชสีมา ละติจูดที่ สิบสี่ องศาเหนือ ลองติจูดที่ หนึ่งร้อยสอง องศาตะวันออก มีสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง ลักษณะลูกคลื่นมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตร เหนือระดับน้ำทะเล มีลำน้ำที่สำคัญไหลผ่านสองสาย คือ ลำน้ำมูลเป็นแม่น้ำสายหลัก และลำพระเพลิงไหลผ่านตอนกลางของอำเภอ สภาพดินส่วนใหญ่เป็นดินปนทราย เนื้อดินเป็นดินเหนียว ดินบนเป็นดินเหนียวปนทรายแป้ง หรือดินเหนียวสีน้ำตาลปนแดงเข้มมาก ดินล่างเป็นดินเหนียวสีแดงหม่น หรือสีแดงหม่นเข้มมาก ดินเป็นกรดปานกลางถึงเป็นกลางที่ค่า พี เอช หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดศูนย์ ในดินบนเป็นกรดจัดถึงเป็นกรดจัดมากมีค่า พี เอช สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ด้วยสภาพภูมิประเทศดังกล่าวของอำเภอโชคชัยที่มีแม่น้ำไหลผ่านทำให้บริเวณดังกล่าวมีการทับถมกันของชั้นดิน จนมีคุณสมบัติพิเศษที่ต่างจากที่อื่น คือเป็นดินเหนียวเนื้อละเอียด มีแร่เหล็กและแร่ชนิดอื่นๆปะปนอยู่มาก ทำให้ทนทานต่อการเผาด้วยอุณหภูมิสูง ผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนจึงมีความแข็งแรง ทนทาน ไม่บิดเบี้ยวและมีคุณภาพดี เห็นไหมครับว่าการกรอกรายละเอียดในส่วนนี้ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ หากเป็นสินค้าเกษตรก็สามารถเขียนได้ว่าฤดูกาล ความชื้น น้ำฝน สภาพแวดล้อมส่งผลต่อตัวสินค้าอย่างไรครับ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมใส่พิกัดละติจูดลองติจูดเสมอนะครับ และหากมีข้อมูลมากเกินกว่าช่องที่กำหนด สามารถทำเครื่องหมายถูกในช่องเพิ่มเติมครับ บริเวณด้านล่างขวามือในช่องของหัวข้อนั้น และใช้ใบต่อที่เรียกว่าสชสิบสอง แนบหลังสชศูนย์หนึ่ง ได้เลยครับ การแนบเอกสารง่ายนิดเดียว แค่พิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมในแบบสชสิบสอง ครับ